ກາບສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຸຜູ້ສຸຄົນ ສຸໝ່ອງສຸບ່ອນ. ຕອນນີ້ພາພໍ່ໃຫຍ່ຈອຍມາຄລີນິກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າພໍ່ໃຫຍ່ຈອຍເພິ່ນກໍແບບວ່າ ສົມມຸດເມືອເຮືອນກໍເນາະ ກິນແຈ່ວກິນຫຍັງກໍແບບເປັນທ້ອງລ່ວງຄືເກົ່າ ກໍເລີຍມາກວດເບິ່ງລຳໄສ້ເພິ່ນ ແບບວ່າຢ້ານລຳໄສ້ຕິດເຊື້ອບໍ່ ຫຼືລຳໄສ້ເພິ່ນເປັນຫຍັງເນາະ ກໍເລີຍມາຄລີນິກຢູ່ແກ້ງກອກພີ່ນ້ອງ ມາກັບເອື້ອຍສະນີສາມຄົນ ພາກັນມາ ຢາກຮູ້ວ່າເປັນຫຍັງທາງໃນເນາະເຮີ້ຍ ກໍເລີຍມາໃຫ້ມັນສຸດເນາະ. ຕອນນີ້ກຳລັງຍ່າງຂຶ້ນ ໝໍເພິ່ນມາແລ້ວ ຍັງບໍ່ ຈັກໜ້ອຍແລ້ວເນາະ. ໝໍເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ເລີກການມາ ແຕ່ວ່າຄົນເຈັບນະມາລໍ ນັ່ງລໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ນັ່ງລໍເພິ່ນ. <coughs> ຄົນກໍມາຫຼາຍຢູ່ໄດ໋ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມາຫາເພິ່ນເນາະ. ພໍເອົາຜ້າປິດປາກນະ. ຖືໄວ້ກ່ອນ ຢູ່ຄລີນິກເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ນັ່ງລໍກ່ອນ.
ຕອນນີ້ຢຸດຖ່າຍແລ້ວ ເອີ ເພິ່ນເຕີບໄດ້ມາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ ບໍ່ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໃຫ້ໃສ່ ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ແຕ່ຢາມາກິນ ຕອນນີ້ຢູ່ແກ້ງກອກ
ໂອ້ 40,000 ຄົນ
ໄປກວດເບິ່ງເລືອດ ໄປກວດເບິ່ງເລືອດ
ນີ້ນະ ພໍ່ໃຫຍ່ຈ່ອຍເບິ່ງຂ່າວ.
ກໍເລີຍກິນກັບຊີເຣຍ.
ໂອ້
ກໍເລີຍພາມາແກ້ງກອກ.
ສະຫະລັດຕິດເຊື້ອ. ຕິດເຊື້ອ ເສຍຊີວິດ 1 ລ້ານ ຄົນອິນເດຍຕິດເຊື້ອ.
ຕອນນີ້ຢູ່
44 ລ້ານຄົນ
ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ນັ່ງລໍພີ່ນ້ອງ ນັ່ງລໍຖ້າ ໝໍຍັງບໍ່ໄດ້ມາ
ລໍຊິເຂົ້າກວດ.
ລໍເພິ່ນເລີກການມາ ແລ້ວກະເຂົ້າໄປກວດພີ່ນ້ອງ.
ເອີ.
มันติดเชื้อ
คนที่มานำกันก็จะก็นั่งรอถ่าเนาะ คนก็มาหลายอยู่เนาะ
เขาก็ให้เกลือแร่นะมากิน
บ่หลายบ่
แต่นะ
เออว่าโอ้สิเจ้ามาจากบ้านใด
เอออยู่ค่ะเป็นชั่วโมงปลายไหน
เออน้องบาลาวบ่ พอน้องบาลาวเรามา
ผมตั้งแต่นั่งรถ
อยู่บ้านนอกหรือบ้านใหญ่หรือบ้านน้อย
อยู่เมืองไซภูทองมาจนมาพี่เราก็บ่ได้
เออ หูจักบอกเขาบอกโกมินเขาอันอีลิน
พอตอนนี้เมื่อยแห้ง ธรรมดาแล้ว
โกมินอีลินนะดิเพื่อนในทงหน้าน่ะที่ว่าพ่อเราตายเลยไอพินน่ะ
ตอนนี้เรา บ่หลังจากกินข้าวแล้วกินยาแล้วเราก็จุดไข้
เออ ที่ว่าตอนนั้นเราตายน่ะ อีลินบักโกมินบ่ ใกล้ๆ อืม
วลาจากวลา ลาเอาเมียอยู่ระบบ
เราตู้อีบ่ เออ เรายังบ่ได้ผัวใหม่แล้วว่ะ เออ
ประธานาธิบดีเกาหลีเหนือต้องเปลี่ยนไป
ผู้น้อยเราก็ใหญ่แล้ว เออ
ไป
โอ้ บักมินน่ะมันได้บักมิน มันประหยัดได้ อืม
ต้องรู้มันใหญ่ไหม
ตอนนี้ก็ตรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเอ้ย มาตรวจต่อ
เอิ้นเพิ่นชี้บุ้มชี้บุ้มนะฮะ
อัน พ่อใหญ่จ้อยก็ตรวจลำไส้ เพราะว่าเดือนหนึ่งเพิ่นเป็นท้องห้วยบ่แม่นอยากสองเทื่อสามเทื่อเพิ่นบ่
เอามาเพิ่นปล่อยโลด
ก็เลยเอาเพิ่นมาตรวจเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นได้ออกจากเฮือนแล้วเราก็เลยเอามาตรวจเลยเนาะคันสัดส่วนออกมาน่ะเพิ่นบ่ได้ออกได้ท่านผู้ชมเอ้ย เพิ่นออกยากคือหยังนี่ เจนเว้ากันกับแม่อัน
สบายดีเด้อพี่น้อง
แม่น้องอันแก้มบุ๋มว่าห่วยนั่นน่ะก็จับลุยแล้วว่าซั่น
เราสิปั้มขึ้นรถแล้วว่ะ
จั บปั๊มขึ้นรถเลยว่าซั่น
ญาติได้สัตว์
หนทางก็บ่ดีเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
ทางมีแต่กู
ทีแหละเฮามาตรวจอยู่เมืองแก่งกอกนี่แหละ
ไปตรงนี้เนาะ
มันไกลทางนี้นะ
ไปกับยามันได้เนาะ
มันไกลนะเฮ้ย
เราไปได้ไกลเลยพอสำคัญน่ะ
พอสำคัญหวะ
โอ้ยความโค
แต่ทางดีกว่ากันเหรอหรืออะไร บานนี้เนาะ <coughs> ผลตรวจออกมาแล้วท่านผู้ชมเอ้ย
สารพัด
นะผลตรวจจ้ะ
สวัสดีพี่น้อง
มันบ่คุ้มมากกับบ่ฮู้เนาะว่าเป็นหยัง
ผลตรวจเพิ่นก็คือเป็นนั่น ลำไส้อักเสบเป็นเชื้อราอยู่ในลำไส้เนาะ
น่ะเห็นบ่
เพิ่นว่าลำไส้บ่ดี กินหยังกะ
ยังกับทายดีเลยนะ
หาตอนนี้ให้คลำของอยู่ของกินก้อยก็บ่ให้กินก้อยปูก้อยปลาห้ามเลย
เด็ดดิบหามเลย
ประเภทดิบเนี่ยห้ามเลยตอนนี้นะ
ต้องกินแต่น้ำ
เพราะว่า
เป็นมันก็บ่กิน
แบบว่าทอด เป็นแบบว่าทอดหมูทอดหยังก็บ่ให้กินแบบเป็นทอดนะห้ามกินเลย
เป็นมัน
อืม
ตอนนี้เพิ่นก็คือสิให้กินแบบว่าเป็นผักเป็นอิหยังที่ว่ามันสุกแล้วประมาณนี้เนาะให้กินแต่ของสุกต้องคะลำไปก่อนแล้วพ่อเอ้ย
ข้าวเจ้าต้องอย่าไปกินข้าวเจ้า
แม่นลำไส้เจ้าบ่ดี ส่วนมาตรวจแต่เฮิงเพิ่นก็บ่มาดอกท่านผู้ชมเอ้ยมีแต่ว่า แบบว่าของเพิ่นเป็นบ่แม่นสิว่าเป็นมื้อนี้มื้อวานเนาะเป็นมาสิเป็นเดือนแล้วท่านผู้ชมเอ้ย <coughs> ท่านหมอก็เลยเอาจัดยาให้มากินคันว่ายังบ่เซาเราก็มาอีก มาเบิ่งอีกหั้นนะ คันว่ากินไปแล้วก็มันเซาแล้วก็บ่ได้มา มันหาก็เป็นใหม่ดอก <coughs> ตอนนี้ทางนอกนั่นแดดแดด
แดดแห้งแดดแล้วก็มีลมพายุ
ใครแต่แม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่น <coughs> ฮ้ายพ่อใหญ่นี่
ใกล้
ใครแต่แม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นขับรถเก่งแล้ว ก็เลยไปมาก็ได้แล้วบัดนี้ แม่ใหญ่จื้นก็โทรมานำๆอยู่โทรมาถามอาการพ่อใหญ่จ่อย ทุกคนทางบ้านก็เป็นห่วงแซวๆเลย โอ้ ตอนนี้กำลังสิเดินทางกำลังสิเมือแล้วท่านผู้ชม
หลังจากตกพ้นตรวจออกมาแล้วก็เห็นบ่
แม่น
บุ้มมาแต่โดนกับบ่มานะพ่อใหญ่จ่อย
ผลตรวจเพิ่นก็
เพราะว่า
เพิ่นว่าคันแบบว่าปล่อยไว้เฮิงก็สิกลายเป็นมะเร็งลำไส้ได้นี่พ่อใหญ่จ่อยนี่
เป็นมะเร็งลำไส้ บ่ยาก
ปานนั้นพ่อใหญ่จ่อยบอกว่าบ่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 มาบ่มาบ่มา
แต่บ่นะ
เพิ่นแลบัดสุดท้ายเพิ่นแลมาตรวจก็มะเร็งลำไส้แล้วก็สิอยู่นำลูกนำเต้าบ่ได้นานแล้วพ่อใหญ่จ่อยนี่ เราต้องมาປິ່นปัวตั้งแต่บ่ทันได้เป็นเนาะ เพิ่นว่าคันแม่นปะไว้นี่ท่านหมอก็เลยว่ามันสิเป็นแบบใดท่านหมอก็เลยบอกว่าคันปะไว้นี่ก็สิกลายเป็นมะเร็งลำไส้
ป้าไปโดน เออ
เพราะว่ามันอักเสบแล้วก็มันก็เป็นเชื้อราในลำไส้หั้นเด้
โอ้
ก็เลยว่าโอ้ก็เลยว่า
อันตรายเนาะ
แม่นโอ้ หนทางท่านผู้ชมโอ้สบายดี FC ทุกท่านเด้อ
ตอนนี้ก็มาฮอดท่าด่านแล้วพี่น้องเอ้ยมาลัดเอา พาพ่อใหญ่จ่อยไปหาหมอมากะแล่นลงมาถ่าบ้านด่านเลยพี่น้อง เขาเจ้ากำลังสิแล่นไปส่งฮะว่ะ กะแป้งบ่อึดว่าซั่น เอ้ามักเล่นนะพ่อมาเบิ่งดูมักเล่นเขาเจ้านี่ ป้ามักเล่นนะลูก ลงนี่บ่
ก็เรื่อง
จักแล้ว
ไปยาวไปถาม
มักเล่นขายอยู่บ่นี่ 5,000 ก็ขาย 10,000 ก็ขายบ่ มักเล่นนี่ เอาบ่ลูก ฮะ เอาก็ยังสิไปหน้าอยู่บ้านนี่
เอาสิไป
เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสบายดี